นึงเขายืนดูมึงนั่งดู
ดูเซลล์ขายของ
โอ้โหเสือก
นะ
เออ
ใช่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 
นี่น่าจะมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้โต๊ะข้างๆ
เออ
โต๊ะข้างๆที่ขว้างขวดเลย
เออ
ไม่ตัวใหญ่ด้วยเฮีย
เฮ้ยเขาไม่พอใจเรา
เยี่ยขวดใหญ่
มึงมึง
เขาไม่พอใจเราไปนั่งเปล่าวะ
เอามีตีกันด้วยเหรอ
มี
หมีเมื่อคืนนี้
กัน
ไอ้ฮันไม่มามาไม่ทันนะ
อันนี้มันเปิดได้นะ
อ่าอ๋อสไลด์
ตัวล็อก ตัวล็อกตัวล็อกนี่
เอาบอกว่าอย่าบังให้คนนี้เอ้ย
ใส่สติกเกอร์ อ่าใส่เข้าไปอย่างนี้
เออ
ใส่กลับ
เขาคนบ้านไกลเขาคนบ้านไกล
ใส่แบบไหนใส่แบบไหน อธิบายด้วย
เอาเครื่องที่เครื่องที่จะ
ใส่แบบไหน
ก็ใส่อย่างนี้ไงเอาใส่เข้าไป
ใช้
เออ
อย่างนี้
เออ
อ่าให้กระดาษมันเป็นอย่างนี้
เออ
อ่า
นะครับนี่นะครับนี่
เออ
เออ
เป็นเซลล์อ่ะขาย
อ่า
เดี๋ยวครับดิ
ดีๆขายด้วยน้ำตา
ไม่ไม่ได้มาขายของ
ใช้เป็นอยู่คนเดียวแล้ว
มาสอน
พี่ก็ว่าอยู่ว่าจะ
เออ
แบบนี้นะครับเออว่าไป
ยกมายังไง
แม่น่ารักเชียร์ อันเนี้ย
ล้วงล้วงอะไรบอกก่อน
ไอ้ตรงสีเหลืองๆเนี่ยมันสามารถปรับได้ที่ว่ามันเป็นเป็นตัวสีเหลืองอย่างนี้นะ ที่มีสีเหลืองมันสามารถปรับได้เวลาสอดกระดาษเนี่ยให้เปิดตรงนี้ขึ้นมา
อ่ะเปิดแบบไหนเปิดแบบไหน
มันก็ดันเฉยๆเนี่ย
ไม่เห็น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  ไม่เห็นไม่เห็น
อ่า
ไหนไหนอ่ะ
ไหนไหน
เออไหนไหนไหนเออเออ
เออ เออ
มันเป็น
เปิดเปิดเพื่ออะไรเปิดเพื่ออะไร
เหมือนเหมือนกวนตีนกูนะตอนเนี้ย
เปิดเพื่ออะไรอธิบายดิ
เปิดเพื่อสอดกระดาษ
เออ
สอดใส่ถ้าไม่เปิดเราจะสอดใส่ไม่ได้
เออ เออต้องอย่างนี้เออ
แม่ง สอนที่ดีไม่ได้ต้องแบบพ่วงความจังไรไว้ตลอด
แล้วมึงใส่เหมืองยังใส่กระดาษอะ
เดี๋ยวสิมันต้องปลิ้นออกมาก่อนสอดใส่อ่ะ
เออเออ เออ
เข้าใจไหม
ถ้ามันแน่นนะ
ถือว่าดี
มึงนวดแต่น้ำลาย
ถ้ามันฝืดเว้ย
กูว่าไม่เกินสองปีวะ
อ่าอ่าไม่พอเราเอาพอเราเปิดอย่างนี้แล้วใช่ไหมการสอดกระดาษเนี่ยเราให้ดูตัวสีน้ำเงิน
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องไปดูไอ้เนี่ยมันเป็นหมึกไอ้สีแดงมันเป็นหมึกในการใส่หมึกแต่เราไม่ได้ใช้หมึกเราใช้เป็นแบบความร้อนในการอ่านข้อไอ้จ่ายข้อมูลออกมา คือมันมันเป็นกระดาษนี่เป็นกระดาษหมึกอยู่แล้ว ซึ่งเวลาใส่เราดูสีน้ำเงิน ใส่คล้ายๆกัน สอดเข้าไปอย่างนี้ ตรงนี้จะเป็นตัวล็อกกระดาษ ตรงนี้จะเป็นเลเซอร์ที่จับ จับข้อกระดาษตรงนี้ ว่ามันหมดแล้วให้ดึงเข้าหาตัวเนี่ย เซนหนึ่งอะ ประมาณเนี้ย
ตัวไหนวะ
ตัวเหลืองๆข้างล่างเนี่ย ก้มดิเออตัวเหลืองข้างล่างเนี่ย
ไหนสิอืมอ่ะ
อ่ะตัวเหลือง
อ่ะเหลืองไหนเออ
เนี่ยเหลืองๆเนี้ยเหลืองๆนี่คือเป็นเลเซอร์
เอออยู่นู่นแล้วไปให้กูก้มดู
อ่า
โอเค
อ้าว
อืม
ตั้งไว้เหมือนเดิม
เอาเซนเดียวนะ
ประมาณเนี้ยเข้าดึงเข้าหาตัว
ผมมีขนาดนี้เลย
<laughs> เออดึงเข้าหาตัวประมาณนี้ ส่วนตรงเนี้ยตรงนี้มันเป็นหมอนรองสามารถลอกสติกเกอร์ได้ด้วยแต่เราไม่ใช้มันสามารถเอาออกได้โดยกดตรงเนี้ย แล้วดึงขึ้นอย่างเงี้ย
หมอนรองตูด
มัน มันเอาออกได้เห็นไหม
ใช้ไหม
แล้วเอาออกทำไมวะ
มีใช้หมอน
ของเขามี
มันเป็นหมอนแบบว่าเอาไว้ลอกลอกสติกเกอร์โดยอัตโนมัติอ่ะ
อ๋อแต่เราไม่ลอก
เราไม่ลอกเราคือเราไปลอกหน้างานไง
อืม
ไม่เกี่ยวกับงานไม่ต้องสอน
นี่
ใช่
จำเป็น
เออก็ถามจำเป็นต้องใช้หมอน
ผ่าคอไม่เลย
เออหมอนรองตูด
หมอนลอกเจอ แค่นี้แหละอย่าให้สติ๊กเกอร์มันตกหมอน
เอาใส่ประมาณไหนครับประมาณไหน
เนี่ยแล้วก็ใส่ประมาณนี้มาดูข้างหน้า ตรงนี้
พอหิว
อ่า ใส่ประมาณเนี้ย
แล้วเราดึงกลับไหมดึงกลับไหม
ไม่เดี๋ยวค่อยดึงก่อนดิ ให้เราปิดก่อน พอเราได้ได้ค่าไอ้ได้ได้ที่วางแล้วอ่ะ เราก็
อืม
ตัวล็อกกระดาษเนี่ย ให้มันชิดกระดาษประมาณนี้ อย่าให้มันชิดจนเกินไป เพราะไม่งั้นมันจะมันจะดันกระดาษออกมา แล้วแค่นี้แหละปิด อืม
ติดง่ายนะ
ง่าย
อ่า โอเค ไปเลยนะ
ไม่ไม่มันต้องมีดัน
เดี๋ยวพี่จัดรถเดี๋ยว
ดันเยอะๆ
ดึงไหมดึงดึงคืนไหม
ไปไปพร้อม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไปพร้อมมีออน
ไปไหน
ไปพรหวาน
แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
อันนี้ในการใส่ใส่กระดาษเฉยๆ เดี๋ยวจะมีการตั้งค่า อันนี้เปิดไว้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องปิด
อ๋อโอเค
แต่ทุกครั้งที่ใส่กระดาษใหม่มันจะคายกระดาษออกมาประมาณสองแผ่น
วันนั้นก็โทรโทรบอก
อะไรวะ
บอกแม่พี่ออ
อ๋อโอเค
คายกระดาษออกมาเองนะ
นก็เสีย
อ้าวเหรอเมื่อไหร่
สองแผ่นคายคายทิ้งอ่ะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
เอ้า
โอ้จะโทรหาวันนั้นแน่วันที่